ปู380เนาะ กุ้งอย่างนี้เท่าไหร่อะพี่
โลละ2,800
2,800เนาะ
6 300เลยจ้า
2 โล 500เลยครับ
ค่ะ2 โล 500
พี่ดูก่อนได้จ้า80
มาเดินเที่ยวตลาดนี่ สะพานปลาอ่างศิลากันนะ มันเป็นแบบบรรยากาศวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ สะพานปลา
แย่งกันไปกินดิล่ะ
โอ้
ยังไม่ได้ผัดใช่ไหม งั้นไม่เอาละ
ของกินก็มีขายอยู่ครับที่นี่วันเสาร์อาทิตย์ยังคึกคักอยู่นะนี่บรรยากาศอัปเดตล่าสุดเลย เดือนมิถุนายน วันนี้วันที่16 16ปลาหมึก ย่างสด
ไก่ย่างให้ใหม่ครับถามดูก่อนได้จ้า
หอยนางรมยำฟรีนะ
2 โล 500เลยพี่2 6 300เลยจ้า
2 โล 500เลยครับ
ค่ะ2 โล 500น้ำให้ฟรี
ครับผม มีปลาหมึกด้วยนะนี่ อันนี้อะไรปูม้าไข่ดองน้ำปลาอ๋อ โอ้ปลาหมึกหอม380 บาท มีกั้งด้วย หมึกไข่แดดเดียวแน่นๆ 140
ไปดูก่อนได้พี่อะไรไหมครับหอยดองไหมจ้า
แซลมอนดอง
หอยหวานแมงกะพรุนจ้ะพี่ น้ำจิ้มมีครับชิมได้จ้า
กุ้งโอ้ปลาหมึกหมดไปแล้วนี้เหลือเท่านี้นะกุ้งหัวไข่300 นี้ 280 บาท
เอาอะไรไหมจ้าน้ำจิ้มไหมครับดูก่อนได้ชิมได้เลยจ้า
นี่เป็นตลาดสะพานปลาอ่างศิลาเดี๋ยวไปเดินดูตลาดนู้นกันบ้าง ดูตลาดนี้ก่อนนะมาอัปเดตดูราคาว่ามีอะไรขายนะมีปลาพวกปลาหมึก ถุงละ200 บาทปลาหมึกแห้ง
ปัดกวดจ้าชิมได้นะ
มีพวกปลากุเลาด้วยปลาทรายแดง
ร้อยเดียวเลยพี่ดูก่อนได้จ้า80 บาทเลยพี่ดูก่อนได้นะคะ
อันนี้เป็น ปูเป็นๆอันนี้โลละ400ข้าวหลาม อันนี้เป็นโอ้กุ้งมังกร ปู380เนาะ กุ้งอย่างนี้เท่าไหร่อะพี่
โลละ2,800ครับ
2,800เนาะ
ได้
ขอบคุณนะครับ มี480 580ปูม้าไข่จัมโบ้ ไซส์เดียวกันอันนี้น่าจะราคาเท่ากัน580แมงกะพรุน อันนี้เป็น360 บาทยำฟรีนะไข่แมงดา
มาดี
โลละ340กุ้งเป็น หัวไข่ นี่หอยแครงบ้านโล200ใหญ่มากเลย
เท่าไหร่คะ ลวกย่างให้นะจ๊ะ
หอยหวานโลละ160ประมาณนี้นะใหญ่ๆ เดินมาอัปเดตสะพานปลาอ่างศิลากันนะครับ กุ้งแม่น้ำอ่ะโอ้เตาเบลเลอร์เลย620 บาท นึ่งย่างฟรี280ใครที่จะมาเดินเที่ยวมาซื้อของก็ ยังมีของขายอยู่นะที่นี่ขายเยอะด้วย ราคาก็ ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ
ครับ
ปลาหมึกย่าง ตลาดนี้ดีอย่างคือแบบคนไม่เบียดเหมือนตลาดเนาะตลาดประมงพื้นบ้านคนเดินเบียดกันมากเลย อันนี้เป็นหอยนางรม จะมีนี่ด้วย หมึกกระต้อย หมึกแห้ง วันนี้ก็เป็นวันที่16มิถุนายนครับมาอัปเดตวันนี้พ่อค้าแม่ค้าก็ลุ้นรางวัลกันเนาะช่วงเวลารางวัลใกล้ออก โหปลาหมึกไข่ร้านนี้ หนวดปลาหมึกสวยมากเลยไม้ละ25 บาทนะอันนี้
ลมไหมคะพี่มีเครื่องให้นะคะพี่ชุดละ100
หอยนางรมชุดละ100 บาท นี่หมึกฝอยหมึกหยองอบซอสขีดละนี่65อบ หมึกอบเนยขีดละ65เหมือนกัน
หอยนางรมไหมคะพี่
นี่หมึกกระตอย
ก่อนได้จ้า
กุ้งแห้งนะอันนี้ โหมีสละด้วย ก็มีคนเดินเข้ามาตลอดนะ อีกตลาดยังอยู่นู้นเลยมันไกลๆนู้น ข้างหน้าเริ่มมีขับของขายบ้างแล้วเนี่ย เริ่มเป็นแบบฟิลบรรยากาศสะพานปลาเหมือนเดิม ดูฝั่งนี้มั่งนะมีอะไรขายฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก กั้งปลา แซลมอน150 บาทกล่องละ ปิโชอันนี้ปลาหมึกแห้ง นี่ราคาตามหน้าถุงเลยนะครับ หมึกไข่แห้งนะหมึกไข่แดดเดียวแล้วก็มี โหถุงนี้500 บาท อันนี้เป็นหมึกกระตอยถุงละ200มีนี่หอยดองเนาะหอยดอง ปลาทูหอม ปลาทูหอมก็50 บาทปลาทูมันราคาน่าจะใกล้กัน กั้งจานละ80โหปูร้านนี้ปูไข่550 420แล้วก็มี380เนาะ แมงกะพรุน140 บาทหนวดหมึก ก็ประมาณนี้นะประมาณนี้เลยอันนี้พวกดองแซลมอนดอง นี่ไข่แมงดา300 330ก็มี100ก็มีเนาะแล้วแต่ขนาดแล้วแต่ไซส์ หอยแมงภู่หอยหวาน บรรยากาศก็ ไม่ถึงกับเงียบเหงานะคึกคักอยู่
หอยเชลล์ไม่มีเรียนนะ
มีปูธรรมชาติ 450
ถ้าน้องเมาส์วันนี้คิดหมดนี่คิดเป็น800เลยนะ
800หมดนี่เหรอครับ
วันนี้800ใช่2 4 6ปูข้อหาน่ะนี่ปูเขาจับอ่ะ2
อ๋อ อ๋อ
4 6 8ใช่10กว่าตัว
ปูธรรมชาติ ครับผมขอบคุณครับ
ปูหา
หอยเชลล์ก็220 บาทเนาะแล้วก็ปลากระพงดำ โลละ100ปูม้าปูม้า
ซื้อซอยหน่อย
ปูม้า380
วันนี้ก็คิดน้องไป3 ยี่จ้ะ
320เนาะอ๋อลดได้แล้วเนาะ
รถเลยอยากหายเงียบจ้ะ
<laughs> ครับผม
เงียบมากเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ปลาหวานครึ่งโล120โอ้สีสวยมากเลย เท่ากันหมดเลยครับ120
120เท่ากันหมดเลยพี่ ถูกสุดแล้วพี่ร้านนี้
ขอบมากครับผม3 แพ็ค100นี้ หนวดหมึกโลละ300นี้ อันนี้ราคานี่ลงจากหน้าป้ายได้เยอะเลยนะ หน้าร้านปักป้ายไว้เนี่ยพี่ขอคุยขอต่อได้ครับที่นี่ โอ้ปลาหมึกตัวนี้นะ320โลละ500ของทะเลเยอะมากเลยตลาดนี้เป็นๆนะฮะ ทะเลเป็นๆ น้ำจิ้มพวกอะไรก็มีน้ำจิ้ม อันนี้เป็นโหฟรีเครื่องด้วย
แถมหนึ่งฟรีค่ะ
หอยนางรมฟรีเครื่อง
เอาไหนพี่สี่กระปุก100เดียวสดใหม่ตัวใหญ่เลยจ้า
<laughs> ไข่หมึก10 บาท อันนี้เป็นปูม้าแกะ
เลือกไม่ถูก
กล่อง
เลือกไม่ถูก
350นะ
เอาอันไหนก็ได้จ้ะ
อันนี้อันเล็ก150กุ้งแห้ง ปลาทูหอม ราคาเท่ากันทุกร้านเลยก็มีบางอย่างแตกต่างกันนิดหน่อย บรรยากาศก็ยังคึกคักอยู่นะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 16 มิถุนา โอ้ กระดอง
ไหนดีครับก่อนได้ครับ
300
เลย
ปูม้าแกะนี่330ร้านนี้ เอ้ยเป็นเนื้ออย่างนี้เท่าไหร่ครับผม
อันนี้สีขาวๆนี้กิโลละ9,000เนี่ย
กิโลละ 9,000
อันนี้ประมาณ3 ขีดครับ
อ๋อ3 ขีดครับผม
3 ขีดประมาณ330 บาทครับ
อ๋อครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ กิโลละ 3,000 นะ หมึกกระตอย300 200หอยดองปูดอง ที่ร้านที่นี่พ่อค้าแม่ค้าใจดีครับ
มาไหมครับก่อนได้นะพี่ต้องให้ฟรีเลยนะ
ลดได้ทุกร้าน 200 บาทเนาะนี้
ปูม้าไหมครับก่อนได้นะพี่ต้องให้ฟรีเลย
40 3 โล 100แถมเครื่องด้วยนี้มีน้ำจิ้ม อุ้ยปลากระพงอันนี้ ตัว150 บาทเนาะ
พอไล่นึงได้นะครับ
อ๋อทำให้เสร็จเลยเหรอครับ ทำให้เสร็จเลย150 บาท กุ้งเป็นจัมโบ้นะ380โอ้กุ้งมังกรเจ็ดสีไซส์นี้ ตัวละ 1,500 ตัวเล็ก600มีบรรยากาศตลาดสะพานปลา ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน วันนี้มาเดินอัปเดตก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีโซนนี้นิดหน่อยนี่ตรงนี้ยื่นออกมานิดนึง โอเคเราก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูตลาด ประมงพื้นบ้านอ่างศิลานะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ